สวัสดีนะคะเพื่อนๆเราจะมาสอนพับ พับ ดอกกุหลาบจากใบเตยแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราจะไว้ทำกระทงนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เพื่อนเห็นไหมนี่กุหลาบ เราจะไว้ทำกระทงนะจ๊ะ เราจะมาสอนพับก่อนนะจ๊ะนี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะกุหลาบที่เราพับได้นะจ๊ะเพื่อนๆเอาทำกระทงหรือว่าทำตัดช่อไปไว้ในรถเราก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆสวยๆนะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะเพื่อนๆใบเตยเรา วัดมาหนึ่งคืบแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ อย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็อย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็พับอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆมาครึ่งหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็ตอนนี้ก็พับลงมาอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็หมุนนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ หมุนสักสามรอบนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นเพื่อนเห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้อ่านี่เราก็หมุนพลิกมืออย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่แล้วก็อย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆดันไว้ดันเข้าไว้ด้วยนะจ๊ะเนี่ย ดันเข้าไว้นะจ๊ะเพื่อนๆ แบบนี้จะง่ายมากเห็นไหม เป็นแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆอย่างนี้ พอถึงสุดท้ายมาแล้วเราก็จะทำอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย ตัวนี้คือปิดนะจ๊ะ สักสามรอบนะจ๊ะเพื่อนๆ หนึ่ง สักสามอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่คือเราปิดตูดเขาแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราไม่แม็กเราก็จะฉีกตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ฉีกตรงนี้แล้วก็เอาปลาย ฉีกหน่อยนึง เราฉีกนะคะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะเพื่อนๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่เราเก็บปลายเขาแล้วนะคะ นี่เขาก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ